นายกรัฐมนตรีบอกให้ติดตามจากสื่อถูกจี้ถามทิศทางทางการเมืองขณะพลเอกประวิตรกลับถึงไทยไม่ตอบปมนายกรัฐมนตรีขอแยกทางค่ะภายหลังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวพยายามที่จะสอบถามถึงท่าทีทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ว่าจะไปในทิศทางใดเนื่องจากสสจะได้ตามไปถูกค่ะโดยนายกรัฐมนตรีได้เปิดหน้ากากอนามัยลงก่อนที่จะระบุว่าติดตามสื่อเอาก็แล้วกันขณะเดียวกันนะคะนายกรัฐมนตรีปฏิเสธการตอบคำถามถึงกรณีกลุ่มธุรกิจสีเทาชาวจีนที่ถูกโจมตีว่ามีบิ๊กนักการเมืองพรรคพลังประชารัฐเข้าไปเกี่ยวข้องโดยนายกรัฐมนตรีได้ยกมือไปข้างหลังให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ชี้แจงแทนค่ะทั้งนี้นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปเป็นประธานในพิธีคิกออฟมาตรการช่วยเหลือและยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์โดยพลเอกประยุทธ์ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวที่ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกถึงกรณีเหตุระเบิดคาร์บอมภายในแฟลตตำรวจจังหวัดนราธิวาสว่าได้ตอบไปแล้วค่ะส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะเดินทางถึงประเทศไทยหลังเป็นตัวแทนนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการและการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนกับรัฐมนตรีกลาโหมประเทศคู่เจรจาครั้งที่เก้าณเมืองเสียมราชราชอาณาจักรกัมพูชาระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยกล่าวสั้นๆนะคะเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าได้พูดคุยกับพลเอกประยุทธ์ถึงสถานการณ์การเมืองในขณะนี้หลังมีกระแสข่าวว่าพลเอกประยุทธ์ได้มาลาพลเอกประวิตรเพื่อที่จะไปร่วมทำงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติและมีสสของพรรคพลังประชารัฐบางส่วนจะตามไปด้วยหรือไม่ว่าตนไปอยู่เมืองนอกจะไปรู้ได้อย่างไรส่วนระหว่างที่อยู่กัมพูชาได้ต่อสายพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์เรื่องการเมืองบ้างหรือไม่นั้นพลเอกประวิตรไม่ได้ตอบคำถามดังกล่าวแต่อย่างใดค่ะก่อนที่จะขึ้นรถยนต์เดินทางออกจากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองในทันทีทั้งนี้ภายหลังกระแสข่าวความไม่ชัดเจนของสถานการณ์ทางการเมืองต่อกรณีพลเอกประยุทธ์ขอลาแยกทางจากพลเอกประวิตรเพื่อที่จะไปร่วมทำงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติขณะที่นายสุชาติชมกลิ่นในฐานะผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐซึ่งได้โพสต์ Facebook ระบุว่าจะตามพลเอกประยุทธ์ไปด้วยนั้นล่าสุดค่ะนายสุชาติปฏิเสธให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจนต่อเรื่องดังกล่าวเมื่อถูกถามถึงท่าทีโดยนายสุชาตินะคะเพียงแค่ส่งยิ้มให้กับผู้สื่อข่าวที่มารอสัมภาษณ์เท่านั้นค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเซ็นตั้งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสอบรองผู้การหกช่วยตู้ห่าวปล่อยรถหรูสี่คันแลกกับเงินแปดล้าน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าได้เซ็นคำสั่งแต่งตั้งให้พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงโดยมีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำกับดูแลกรณีพันตำรวจเอกณัฐพลรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกเข้าไปเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือนายตู้ห่าวนายทุนจีนสีเทาและปล่อยรถหรูจำนวนสี่คันเพื่อแลกกับเงินแปดล้านบาทโดยยืนยันนะคะว่าหากพยานหลักฐานไปถึงใครก็จะต้องมีการดำเนินคดีทั้งหมดเบื้องต้นยอมรับว่ากรณีดังกล่าวหากไม่มีมูลก็แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีไม่ได้อยู่แล้วแต่หากมีการแจ้งข้อกล่าวหาก็แสดงว่ามีมูลอยู่ส่วนรายละเอียดไม่อยากไปก้าวล่วงค่ะให้เป็นไปตามพยานหลักฐานทั้งนี้จะมีระดับใหญ่กว่ารองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกหรือไม่ที่เรียกรับเงินแปดล้านก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานจะไปพูดถึงหรือว่าพาดพิงถึงใครไม่ได้ตอนนี้พยานหลักฐานถึงตู้ห่าวเราก็ดำเนินคดีขออนุมัติหมายจับไปแล้วค่ะตำรวจนครบาลคุมตัวตู้ห่าวฝากขังศาลอาญากรุงเทพใต้พร้อมคัดค้านการประกันตัวขณะทนายความส่วนตัวเตรียมยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวค่ะพนักงานสอบสวนสน.ยานนาวานำตัวนายชัยณัฐหรือตู้ห่าวนักธุรกิจชาวจีนขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องหาขออนุมัติศาลอาญากรุงเทพใต้เพื่อฝากขังโดยระหว่างที่นำตัวนายตู้ห่าวขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องขังผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามว่ายืนยันในความบริสุทธิ์หรือไม่นายตู้ห่าวตอบสั้นๆว่ายืนยันก่อนจะเดินขึ้นรถนำตัวส่งศาลโดยมีตำรวจสายตรวจรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดด้านพันตำรวจเอกวุฒิชัยไทยวัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกรักษาราชการแทนผู้กำกับสน.ยานนาวาเปิดเผยว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาไม่มีท่าทีกังวลใจหรือเครียดแต่อย่างใดส่วนการฝากขังตัวผู้ต้องหาพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัวด้านทนายความส่วนตัวนายชัยณัฐหรือตู้ห่าวนะคะเดินทางเข้าเยี่ยมนายตู้ห่าวและเข้าพูดคุยภายในห้องคุมขังเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเบื้องต้นทนายความเผยว่าเตรียมยื่นขอประกันตัวตามขั้นตอนของกฎหมายในชั้นศาลโดยได้เข้าเยี่ยมและพูดคุยกับนายตู้ห่าวพบว่าไม่มีอาการเครียดขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยผลการสอบปากคำตู้ห่าวเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธและขอไปให้การในชั้นศาลแต่ยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานที่ชัดเจนหลังจากนี้จะมีการดำเนินการตรวจสอบเส้นทางการเงินและยึดทรัพย์สินของเครือข่ายนายตู้ห่าวทั้งหมดซึ่งจะเร่งทำคดีดังกล่าวให้จบภายในสามสัปดาห์พร้อมกับชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดให้กับสังคมได้รับทราบรวมถึงจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะขยายผลไปถึงกลุ่มทุนจีนสีเทาที่ใหญ่กว่าส่วนความสัมพันธ์ของนายตู้ห่าวที่มีความเชื่อมโยงกับอดีตรัฐมนตรีและบุคคลที่เกี่ยวข้องในพรรคการเมืองก็จะต้องมีการสอบสวนรวบรวมหลักฐานให้ได้ข้อเท็จจริงที่ชัดเจนก่อนแต่จะไม่มีการเชิญตัวมาสอบปากคำค่ะซึ่งการรวบรวมหลักฐานเป็นหน้าที่ของตำรวจต้องให้มีความชัดเจนหากพบผิดจะมีการออกหมายจับทันที ส่วนกรณีภรรยาของนายตู้ห่าวซึ่งมียศเป็นพันตำรวจเอกหญิงตำรวจจะเชิญมาให้ปากคำว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินและทรัพย์สินของนายตู้ห่าวหรือไม่หากพบผิดจะดำเนินคดีโดยไม่ละเว้นแต่ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายขณะเดียวกันก็กำลังสอบสวนกลุ่มคนจีนที่ลักลอบมาทำธุรกิจในไทยหากพบผิดจะมีการส่งตัวกลับไปยังประเทศจีนทั้งหมดเนื่องจากได้มีการประสานกับทางการจีนแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แถลงจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ช่วยชาวนา แปดหมื่น ล้านบาทขณะประกันราคายางรอครม.พิจารณานายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แถลงข่าวการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวและสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีสี่พร้อมด้วยสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยสมาคมชาวนาข้าวไทยและสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาอีสานพร้อมกล่าวนะคะว่านโยบายการประกันรายได้เกษตรกรในพืชห้าชนิดคือข้าวมันยางปาล์มและข้าวโพดได้เดินหน้ามาถึงปีที่สี่วันนี้จะคิกออฟการจ่ายเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวรวมทั้งเริ่มต้นโครงการคู่ขนานหรือมาตรการคู่ขนานที่จะช่วยยกระดับราคาข้าวในตลาดและเริ่มจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์นำเสนอเรื่องนี้ต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาร่วมสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและภาคใต้ที่ขึ้นทะเบียนตั้งแต่วันที่สิบหกมิถุนายนถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับงบประมาณทั้งสามโครงการทั้งเงินส่วนต่างจากโครงการประกันรายได้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทและมาตรการคู่ขนานรวมทั้งสิ้น แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ล้านบาทโดยการจ่ายเงินส่วนต่างจากโครงการประกันรายได้งวดที่ หนึ่งถึงหก ครอบคลุมพื้นที่เพาะปลูกประมาณร้อยละเจ็ดสิบห้าของทั้งหมดการช่วยค่าเพาะปลูกและค่าบริหารจัดการจะโอนให้กับเกษตรกรทั้งหมด สี่ล้านหกแสนแปดหมื่น ครัวเรือนใช้งบประมาณ ห้าหมื่นห้าพันแปดสิบสาม ล้านบาทโอนงวดแรกในวันนี้งวดที่สองวันพรุ่งนี้และถัดไปรวมห้างวดค่ะส่วนการประกันรายได้มันสำปะหลังปาล์มน้ำมันข้าวโพดและยางพาราอยู่ในขั้นตอนกระบวนการรอนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีส่วนที่กระทรวงพาณิชย์ทำต้นเรื่องเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้รอกระบวนการสำหรับปาล์มน้ำมันและข้าวโพดตอนนี้ประกันรายได้และเงินส่วนต่างยังไม่จำเป็นค่ะเนื่องจากตอนนี้ข้าวโพดในตลาดราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมปาล์มน้ำมันประกันที่ สี่ บาทต่อกิโลกรัมแต่ว่าราคาในตลาดตอนนี้อยู่ที่ ห้าถึงหก บาทต่อกิโลกรัมเกือบเจ็ดบาทค่ะมันสำปะหลังนะคะประกันที่กิโลกรัมละ สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมตอนนี้กิโลกรัมละสามบาทกว่ายังรอได้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินส่วนต่างชดเชยส่วนยางพารารอกระบวนการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News